สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ชมความดกของหงจ้วนสืออีกรอบนะครับเนี่ย ดกดกจริงครับ ดกจนปวดหัวแน่นอน นะครับติดทุกลูกทุกดอก ดกโดยสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะจะเป็นระบบน้ำข้างบนนะครับ สปริงเกอร์ติดบนก็ยังติด ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องการติดผลติดดอก ไม่ว่าจะยูเรียไม่ยูเรีย ผ่าได้สบายครับตัวเนี้ยสี่หกศูนย์ศูนย์ใส่ไปเลยไม่เป็นผลกับหงจ้วนครับ เรื่องการติดผลติดทุกต้น ดกทุกต้นดกจนหัวจะปวดมีแต่ เนี่ยครับมีแต่ลูก ดกดกมาก ดกมากมาย ดกทุกต้นครับอย่างนี้ทุกต้น นี่วันนี้ก็จะไล่ตัดแล้วครับเนี่ย ตัดทิ้งหมดเลยไม่ห่อ เนี่ยครับ มองข้างในก็มีแต่ลูก ดกดกมาก แล้วก็จะมีหลายๆคนถามมาว่า หงจ้วนสือติดผลดีไหม เนี่ยครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ให้น้ำข้างบน แล้วการติดผลมีปัญหาไหมเนี่ยครับคำตอบให้น้ำข้างบน ก่อนที่จะติดลูกอีกเพราะระบบน้ำนี่ติดได้ประมาณเกือบสามเดือนแล้วครับเนี่ย ติดติดทุกดอก เนี่ยครับ ติดทุกดอกบานลงมา ตกดกมากอันนี้มีแต่ นะครับมีแต่ลูก เนี่ยวันนี้ก็จะการตัดทิ้งหมดแล้วครับเนี่ยเนี่ยครับหงจวน ความพิเศษพิเศษคือความดกดกผิวสวย นะครับทำผิวง่าย กิ่งเหนียว ไม่มีสลัดครับ มีแต่จะต้องตัดอย่างเดียว ก่อนห่อ ยังไงก็ต้องได้ตัดทิ้ง ไว้ใจได้เลย เรื่องความดก ดกทุกต้น ที่เห็นนี่ตัดทิ้งหมดเลยนะครับเนี่ยวันนี้ก็จะเริ่มละเริ่มการตัดทิ้งแล้ว เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ รสชาติก็ ไม่ต้องห่วงครับเนื้อละเอียด การติดผลดีเนื้อละเอียด กรอบฟูไม่ต้องห่วง ทำผลขายยาวๆได้เลย เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับ ดกดกดกทุกต้น มีแต่ลูก ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ